สู่สถานศึกษา น้องมาจากทั่วแว่นแคว้น ไม้มุ่งมาอยู่แดน สารวิมานลาวัน ด้วยแรงรักศรัทธา พี่มาคอยเฝ้ารับขวัญ มอบไมตรีผูกพัน
ตั้งแต่วันแรกที่ฉันก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัย ฉันยังจำความรู้สึกดีๆนั้นได้ ฉันรู้สึกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่เห็นพี่ๆมาส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจพวกเราในวันพิสูจน์รุ่น ฉันกล้าพูดได้เลยว่า มันคือความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน ที่มีเพียงเราชาวมมสเท่านั้นที่จะได้สัมผัสมัน ตลอดระยะเวลาที่เรียนที่นี่ ฉันมีความสุขมาก ที่อยู่กับพ่อ แม่ และพี่ชายที่ฉันรัก ถึงแม้ว่าบางครั้ง พวกเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันทำ
บุญหนุนนำใจให้เรา มาอยู่ถิ่นเหลืองเทาถิ่นลำเนารวมใจไมตรี พบผ่านมิตรต่างแดนมากมีเริงรื่นฤดีในถิ่นเมืองงามอำไพ แดนนี้สวยงามรื่นรม
มึงจะแต่งตัวไปไหนอีกเนี่ย
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอ
กูถามว่ามึงจะแต่งตัวไปไหนอีก
หนูจะแต่งตัวอะไรก็เรื่องของหนู
มึงก็รู้ว่าพ่อไม่อยากให้มึงแต่งตัวบ้าๆบอๆแบบนี้มึงแต่งทำไมฮะ
ก็ทำไมล่ะ ก็หนูอยากเป็นผู้หญิงนี่
ผู้หญิงบ้าบอคอแตกอะสิ มึงไปถอดออกเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นกูจะฟ้องพ่อ
ไม่ถอด ยังไงหนูก็ไม่ถอด
ไม่ถอดเหรอ
อ้ายปล่อยนะ
พ่อแม่ส่งมึงไปเรียนน่ะ มึงไม่อายบ้างเหรอคณะไหนให้มึงทำแบบนี้ฮะ
ศิลปกรรม
ศิลปกรรมอะไรไปลาออกเดี๋ยวนี้เลย
หนูรักหนูของหนูแบบนี้ หนูอยากเป็นผู้หญิง พี่อย่ามายุ่งของหนู
มึงไม่กลัวพ่อแม่อายบ้างเหรอฮะ พ่อบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าไม่ให้มึงทำแบบเนี้ย
ก็หนูรักของหนูอ่ะ
มึงรักแล้วมึงไม่กลัวครอบครัวอายบ้างเหรอฮะ ไปถอดออกเดี๋ยวนี้นะ มึงจะถอดไหม ถ้ากูกลับมายังเห็นมึงไม่ถอดอย่างเงี้ย ยังเห็นมึงใส่อยู่อ่ะ มึงตาย
ที่ฉันเลือกเรียนการแสดง ก็แค่อยากเห็นคนอื่นมีความสุข ฉันพยายามบอกตัวเองเสมอว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด และฉันก็แค่อยากกลับมาสัมผัสบรรยากาศวันแรกที่ฉันก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยอีกครั้ง ในฐานะรุ่นพี่ ก็เท่านั้นเอง ถึงทุกคนจะมองว่าฉันบ้า แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันขอแค่นี้แหละ ปีละครั้ง ได้แต่งตัวสวยๆมาต้อนรับน้องปีหนึ่ง ให้พวกเขาได้มีความสุขที่สุดในวันพิเศษของพวกเขา แค่นั้นก็พอ